ในวันที่เขาอยู่ข้างในถูกกักขังเขาใช้ร่างกายเขาใช้ต้นทุนที่มีค่าที่สุดที่เราก็เองก็ไม่สามารถประเมินคุณค่าได้ไม่ควรมีนักโทษทางความคิดถูกขังค่ะทุกคนควรได้รับสิทธิ์ในการประกันตัว
พนิดาเคยอภิปรายเรื่องนี้ในสภานะช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาใช่ไหมเกี่ยวกับสิทธิ์ในการประกันตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาอย่าเพิ่งคุยเรื่องหลักการเอาความรู้สึกก่อนในฐานะสสคนหนึ่งพอได้เห็นข่าวนี้ความรู้สึกเป็นยังไง
วินาทีที่เราได้ทราบข่าวที่เกิดขึ้นกับคุณบุ้งเนติพรนะคะตอนนั้นกำลังประชุมคณะกรรมาธิการอยู่ช็อกมากแล้วก็รู้สึก หดหู่ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมของสังคมไทยมากๆค่ะแล้วก็เป็น คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สังคมจะต้องตั้งคำถามกับกระบวนการที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน ตั้งคำถามย้อนไปถึงความคาดหวัง ต่อปัจจุบันและอนาคตที่ควรจะเป็นได้แล้วว่าวันนี้เรากำลังทำอะไรช้าไปหรือเปล่าแล้วเราถึงเวลาแล้วหรือยังที่ต้องทำอะไรสักอย่างถึงแม้วันนี้มันจะช้าไปจนเราสูญเสีย ผู้ที่คิดเห็นต่างทางการเมืองที่ถูกคุมขังอยู่โดยที่ยังไม่ถูกพิพากษาจนถึงที่สิ้นสุดด้วยซ้ำว่ามีความผิดใดๆอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆสสพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันยังไงบ้างครับ
ตกใจมากตกใจมากแล้วก็ เสียใจมาก ที่แม้เรา จะมีเจตจำนงที่อยากจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือตั้งใจจะทำงานตรงนี้ให้มันสำเร็จให้ได้นะคะ มันก็ยังไม่สามารถ ทำได้เท่าที่เราอยากให้เป็นแล้วจนถึงวันนี้ที่เราสูญเสีย นักต่อสู้ไปหนึ่งท่าน
คือเหมือนกับเราก็รู้สึกเป็นความรับผิดชอบของเราด้วยที่เราแบกความคาดหวัง จะทำหน้าที่สสเข้าไปปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมแต่มันยังไปไม่ถึงจุดนั้น
ใช่ค่ะ
มาเสียนักเคลื่อนไหวไปซะก่อน คุณพนิดาเห็นอย่างไรกับวิธีการเคลื่อนไหวของคุณบุ้ง ไม่ว่าจะเป็นวิธีการแสดงความเห็นในทางการเมืองวิธีการแสดงออกรวมถึงวิธีการประท้วงโดยใช้การอดอาหาร
กลับมาที่ข้อเรียกร้องที่คุณบุ้งฝากไว้คืออะไรใช่ไหมคะสองข้อเรียบง่าย 1. ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ 2. ไม่มีผู้ต้องขังทางการเมืองอีกต่อไปใช่ไหมคะซึ่งถามว่า2ข้อเรียกร้องอันเนี้ยเนี่ยคือแก่นของสิ่งที่คุณบุ้งต่อสู้มาใช่ไหมต่างอะไรจากสิ่งที่พวกเราสื่อสารกันในสังคมหรือไม่ ดิฉันคิดว่าไม่ต่าง เพิ่งคิดว่าไม่ต่างรวมถึง พรรคการเมืองใดๆก็ตามในช่วงเวลาที่ก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งเราก็ต่างยืนยันในข้อนี้ว่าเราจะต้องทำเมื่อเราเข้ามามีอำนาจถูกต้องไหมคะสิ่งนี้ไม่ได้ต่างเลยเราอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปในส่วนของกระพี้คือวิธีการสื่อสารเราอาจจะไม่ชอบคนตะโกนเสียงดัง เราอาจจะไม่ชอบคนที่ดูฉุนเฉียว สิ่งเหล่านั้นดีเบตกันได้แต่ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็ดีแก่นแกนของการสื่อสารของการส่งเสียงเรียกร้องอันนี้ค่ะมันคือ2ข้อนี้ที่เป็นหลักการสากลที่เป็นสิ่งที่เป็นปกติธรรมดาสามัญที่รัฐควรจะให้การคุ้มครองหรือสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นได้แล้วในสังคมไทยในเวลานี้
ซึ่งวิธีการอาจจะต่าง คุณพนิดาคิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาตรงนั้น แต่ละคนก็มีวิถีที่จะต่อสู้ในมุมของตัวเองสสก็ไปต่อสู้ในสภาพูดกับสาธารณะ
ใช่ค่ะ
นักเคลื่อนไหวก็อาจจะมีวิธีที่ผู้คนอาจจะมองว่าก้าวร้าวแต่ให้ ดูในแก่น สองข้อเรียกร้องนั้น
ใช่ค่ะใช่
วิธีการอดอาหารประท้วงล่ะ บางคนก็บอกว่า
มันเป็น
มันไปแก้ไขอะไรไม่ได้ศาลใช้ดุลพินิจไม่ได้ดูว่าคุณอดอาหารประท้วงหรือไม่อดอาหาร แต่บางคนก็บอกว่ามันก็เป็นวิธีที่ ก็ใช้สิ่งที่ตัวเองเหลือเป็นสิ่งสุดท้ายคือร่างกายของตัวเองในการเข้าแลก ในการสื่อสารกับสังคม
มันเป็นสิ่งเดียวที่เขามี ในวันที่เขาขาดอิสรภาพทั้งหมด ในวันที่เขาอยู่ข้างนอกเขาทำโพลได้เขาเขียนป้ายได้ถูกไหมคะในวันที่เขาอยู่ข้างในถูกกักขังอิสรภาพเขาใช้ร่างกายเขาใช้ต้นทุนที่มีค่าที่สุดที่เราก็เองก็ไม่สามารถประเมินคุณค่าได้ใช่ไหมว่ามันมีราคาเท่าไหร่แลกกับข้อเรียกร้องสองข้อนี้ ซึ่งเพิ่งคิดว่ามันเป็นสันติวิธีที่เพิ่งไม่ใช่ทั้งสนับสนุนหรือไม่ใช่ทั้งต่อต้านแต่เคารพวิธีการของแต่ละคนที่จะเลือกสื่อสารเลือกพูด เพิ่งเลือกพูดในสภาเพราะเพิ่งคิดว่าทางเส้นทางนี้ work แต่เพิ่งก็ไม่ได้รู้สึกว่าการต่อสู้ของคนอื่นมีคุณค่าน้อยกว่าตรงไหน
ไม่ได้ตัดสินว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่ใช้คำว่าเข้าใจมากกว่า
ใช่
ในวิธีการของแต่ละคนในสิ่งที่เขาพอจะ
ค่ะ
มีจุดที่จะใช้ต่อสู้ได้ก็คือร่างกายและชีวิตแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ เป็นความเสียดายที่ทุกคนก็ไม่อยากจะเห็นคือไม่มีใครที่ควรจะมีความเห็นต่างในทางการเมือง และต้องมาแลกด้วยชีวิตแบบนี้ใช่ไหมครับแม้ว่าเราจะเคารพในวิธีการของเขาก็ตามเหลือเป็นสิ่งสุดท้ายก็ตาม แต่ก็ มันยังมีนักเคลื่อนไหวที่ใช้วิธีการแบบนี้อีกไง
ใช่ค่ะ
คุณพนิดาอยากจะสื่อสารไปคนเหล่านั้นยังไงจะให้เขาหยุดไหมกลับมาใช้วิธีการอื่นไหมจะได้ไม่ต้องมีคนที่สองที่จะต้องแลกชีวิตแบบนี้
สิ่งที่เพิ่งต้องสื่อสารออกไปคือสื่อสารไปถึงผู้ไม่มีอำนาจด้วยมากกว่าเพราะนี่ก็เป็นสารเดียวกับที่เพิ่งพูดในสภาเหมือนกันในตอนอภิปรายทั่วไปนะคะก็คือมันมีคนที่เรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานที่ได้รับการรับรองโดยรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นข้อตกลงในกติการะหว่างประเทศที่เราเองก็มีพันธสัญญาด้วย ว่าสิทธิในการประกันตัวเป็นของทุกคน เมื่อเขายังไม่ถูกตัดสินว่าผิดถามว่าคุณบุ้งถูกตัดสินว่าผิดหรือยังเขาถูกตัดสินในคดีละเมิดอำนาจศาลซึ่งจำคุกแค่1 เดือนนะคะแต่หลังจากนั้นโดน ทางตำรวจขอถอนประกัน ในคดีอาญามาตรา112ถูกไหมคะซึ่งศาลยังไม่ตัดสินว่าผิดและถ้าศาลตัดสินว่าไม่ผิดล่ะคะใครรับผิดชอบ ถูกไหมคะเพราะงั้นเรากำลังพูดถึงคดีการเมือง คดีที่ไม่ได้เป็นปกติไม่ใช่คดีลักวิ่งชิงปล้นหรือฆ่าคนตายแต่อาชญากรรมเดียวที่ผู้ที่ถูกคุมขังทางคดีการเมืองได้กระทำคือการคิดเห็นต่างจากรัฐเท่านั้น สิ่งที่ อยากจะฝากสังคมกลับไปคิดก็คือเราควรจะต้องทำอะไรสักอย่างกับตรงนี้แล้ว เกือบ 2,000 คนที่ถูกคดี เกือบ เท่าไหร่กี่ร้อยคนที่ถูกคุมขังอยู่ 40 กว่าคน 65 คนตัดสินจบไปแล้วรอว่าพรบนิรโทษกรรมจะก้าวหน้าไปถึงไหนอย่างเงี้ยค่ะเราจะทำยังไงในเมื่อทุกวันที่ผ่านไปมันคือต้นทุนชีวิตต้นทุนทางร่างกายเขาอิสรภาพเขาเวลาเขาทั้งหมด
แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณบุ้งไม่เคยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะเคยได้รับแต่ทำผิดสัญญาในการประกัน
ค่ะ
คือไปเคลื่อนไหวในทางการเมืองต่อไปทำในสิ่งที่ศาลอาจจะมองว่า ผิดจากเงื่อนไขที่เคยคุยกันไว้ก็คือการไปเคลื่อนไหวคือคุณบุ้ง ติดคุกคือถูกจำเนินดำเนินคดีเนี่ยจากคดีทำโพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องขบวนเสด็จถูกไหมครับแต่ว่าถูกถอนประกันด้วยการทำกิจกรรมอย่างอื่น
อืม
และต้องกลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้งหนึ่งจนกลายเป็นการอดอาหารประท้วงเป็นรอบที่สองในมุมเนี้ยคนก็อาจจะตั้งคำถามกับวิธีการอีกอะคือเอาละเข้าใจเป้าหมายที่คุณบุ้งเขาต้องการ
ใช่
แต่ว่าทำผิดสัญญาประกันก็เลยเป็นเงื่อนไขทำให้ศาลไม่มีทางเลือกเหมือนกันจะต้องไม่ปล่อยตัวชั่วคราวเป็นรอบที่สองคุณพนิดาคิดมุมนี้ยังไง
ก็อยู่ที่เจตจำนงของมุมมองของรัฐด้วยค่ะว่าเราอยากจะแก้ไขปัญหาที่มันเป็นต้นตอของความขัดแย้ง ของคนในสังคมมาอย่างยาวนานแล้วหรือยังต้องยอมรับว่าในปี 63 64 65 เนี่ยมีคดีการเมืองเกิดขึ้นเยอะมาก 1,200 เกือบ 1,300 กว่าคดีเนี่ยค่ะเราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงถ้าย้อนกลับไปในวันนั้นทิศทางการแสดงออกของในแต่ละพรรคการเมืองต่อเรื่องนี้มีชัดเจนมากๆเลยนะคะถ้า พูดถึง พรรคแกนนำรัฐบาลในปัจจุบันเอง
ตอนที่เป็นฝ่ายค้านด้วยกัน
ใช่เราก็เสนอว่าไม่ควรมีผู้ต้องหาทางความคิดอะค่ะไม่ควรมีนักโทษทางความคิดถูกขังใช่ไหมคะทุกคนควรได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวประกันตัวก็ไม่ได้เป็นการปล่อยให้ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วถูกไหมคะมันก็มีเงื่อนไขต่างๆบางท่านโดน EM หรือว่าบางท่านมันมีเวลาได้ไปหาหลักฐานมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองอะค่ะ อย่างน้อยที่สุด ยังสามารถที่จะทำอะไรได้ใช้ชีวิตบางท่านกลับไปเรียน บางคนเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่ถูกคุมขังอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันคือต้นทุนที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตและเวลาของเขาที่ถูกจองจำอยู่ในนี้ในขณะที่ยังไม่ได้มีโอกาสจะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยซ้ำและในขณะนี้ก็ไม่ได้ผิดนะคะยังไม่ได้ถูกศาลตัดสินว่าผิด จนถึงที่สุด